ผู้ใดกินตำกล้วยบ่จามสิเป็นปอบพะนะ เขาเจ้าว่า
ขนาดว่าบ่เผ็ดเด้
พี่น้อง พี่น้อง แซ่บ หยังกะ
บักนาวจักหน่วยนี่
สิย่างไปย่างหามึงสิกินอยู่
บักนาวว่ามัน 10 หน่วยอะ ป๊าด พี่น้องคะ ซื่นมะกอกบ่ เอายายลำสั่งบ่มากินนำกันเนาะ
เป็นขอไปสู่เกียร์เมื่อไหร่ผู้ใดบุ
ฮะ
คันเฝ้าก่อน
เออ
คันละยิบละยับละยิบละยับ
แหน่
คันแหน่ให้คันแหน่ มามามา โอ้ย แซ่บ
ติบข้าวติบน้ำอยู่ไสใส่ ใส่รถ เอาลงมา
หาเบิ่งเด้อ
สิกินข้าวกินน้ำอยู่ซั่นบ่
เจ้าก็ไปส่งข้อย